กินก็หล่น
เอาสวัสดีครับด้วยคนเก่ง อร่อยไหม
เนียน
กินข้าวกับอะไรอะลูก
ตัง ยา ตา บอ ตา
ไก่ตุ๋น
ตุน ตัดมือ เมนูแบบเตอร์
ครับกินเลยกินเลยลูกกินเลย
เมนูดิ
ครับผม
หนูตับ
ครับผมกินเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนุ่ยเขาป่าอีกแล้วนะคะแต่ว่ามื้อนี้พี่กัดสิอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะนี่ ยายเรากำลังหา อีหยังนี่หูบอเรากำลังหาเห็ดเพาะค่ะ มึงอุปกรณ์ของเรา บ้านผือก็มีเด้อค่ะเห็ดเพาะ มาแต่จักโมงละยาย
มาแต่เช้า
เห็นแต่ห้อยขูดเต็ม
บ้านผือวางไหนเจ้า
จ้า
วางไหนมันออก
บ้านผือนะก็ในดงยูคาคือกันนี่ละ <coughs> แต่ใบใหญ่ก็ออกได้
นะ
หนุ่ยก็ไปเคลียร์แต่ในใบใหญ่ว่าเห็นเขาว่าใบหน่อยมันออกก็เลยมา
โอ้ได้บ่คู่มือนี่จ้ะ
ได้อยู่ค่ะทุกมือกับเขาดงใหญ่ไปหาเห็ด
ใบ เฮ็ดหยัง
ไอ้น่ะมันออกไม่ใหญ่
เฮ็ดหยัง
เห็ดเผิ่งไต้ไก่
นะ
เห็ดเขาไข่
บ่อันป้า
เนี่ยเป็นการใส่เวลาว่างของคนเฒ่าเด้อค่ะ ได้แล้วก็ไปขายมันบ่ยาย
ได้
กินเองแน่บ่
กิน
นั่นเด้เขาเห็นไข่หนึ่งนี่ยายโอ้มันไปกับมือโตบางหนึ่งนี่ นั่นโอ้บ่ได้ตาฝาดได้ <laughs>
ค่ะ
พากันมาแต่เช้าพุ่นติ
มาแต่เช้า แต่1 โมง
ปาดกินข้าวกินน้ำกันคือหยังล่ะมัน
ห่อมาขึ้น
อ๋อ หิวข้าวก็พากันกินข้าวไปเลยเห็นบ่
กินข้าวกับพากันกินข้าว
หาซอยเรามั้ง
ก็จังสิละเช้ามันสิไปได้อีหยัง
แล้วก็เฮ็ดไปจังซี่แหละแล้วว่าพอได้ค่า น้ำมงน้ำหมากแล้วว่า
แค่กับเขามันน่ะละ มันบ่แม่นสิกินแต่เฮ็ดได้เนาะ
มึงค่ะ แม่น ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิลองไปหาคือลาวมึงเด้อค่ะว่าสิหาได้บ่ ไป เนาะ เปิดแฟลชพี่น้อง ดอกนี่งามงาม งามคือเก่า โอ้ โอ้ นี่ก็อีกหนึ่งดอกนะจ๊ะ มา เปลี่ยนเป้าหมายแล้วค่ะพี่น้อง เขาดงใหญ่ดีกว่า รู้สึกว่าหม่องที่เฮาสิไปเคลียร์เห็ดเพาะนี่ บ่ถนัดค่ะพี่น้อง จับจุดบ่ถืก ไป เดี๋ยวไปเล็มมึงเห็ดในดงใหญ่กันค่ะพี่น้อง นี่ โอ้โห สวยงามมาก นี่ งามแฮง พออีกแล้วพี่น้อง โอ้ ขา มึงค่ะ เห็ดข้าวละหมากแดง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ คือตาดีแท้
โอ้ดอกหนึงสิ
ป้าดผุนดอกหนึ่งแล้วว่ะ เอ้า เอาเลย โอ
โอ้ยแต่ป้าบ่ได้ใส่ถุงมือแล้วนี่
้
น้ำได้นี่
ย่างถูกมือก็บ่เห็นเนาะ
เอ้ย น้ำนะ
น้ำแล้ววะยายเราอย่าน้ำเลยพี่น้อง
น้ำบ่ยานนะเนาะ
<laughs>
บ่ได้บ่ยานนะหนุ่ยบ่ยานน้ำนะ
มีแต่อีหนุ่ยว่าบ่ย่าน
หุ่นดอกนึงหุ่น
โอ้ เราได้ดอกไง เออ โอ้ มันคือแจงแห้งแต่ละพี่น้องเอ้ย ปรับแสงลงก่อน โอ้ย เห็นอีกละพี่น้อง เอา มือตัวเป็นหยัง
โอ้
<laughs> เออ นี่ดอกนึง โอ้ ทองงามงามพี่น้องเห็นไหม พออีกแล้ว <laughs> ว่านกับพานได้ ก็บ่เห็นได้ใหญ่โอ้ย สามดอกเรียงกันแหละแสะ โอ้ยเนาะ โอ้ ไม่ดีตา โอ้ย
คนนี้ทาง
เอ้า เก็บโหลด สี่ดอกได้น่ะ
ไปดอกนึง
แม่แต่ใบใหม่อ่ะ เออ นี่อีหนุ่ยก็สิเอาดอกนี่
โอ้ยยุงเต็มหมด
นี่ก็แม่นเด้อเนี่ย ไผว่าเฮ็ดนี่บ่แสบให้เตะปากเลย นี่ ให้มือหลังสิแกล้งให้มึงเด้อพี่น้องนี่ ดอกบัวบานก็เลยแนมบ่เห็นตาคนเฒ่า นี่ค่ะ สามดอกแต่ว่า โอ้พี่น้อง คนเฒ่าเราบ่เห็น นี่กำลังงามอยู่ค่ะ บ่แม่นบ่ขี้ลายเด้อเนี่ย ออกหลายมือแล้วว่าเนี่ย นี่ มึง เอ้าหายเฮ็ดหาย โอ้พี่เด้ กำลังจะเป็นหัวนี่พี่น้อง แนมยากเนี่ย ป๊าดสองดอกนี่ยะ ป๊าดติโถ ย่างผ่านอยู่ ก็ยายสุเพียน โอ้ตาย โอ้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  โอ้ยพี่น้อง งามคัก ขอเชิญชมในเด้อ ก็มีให้เก็บเรื่อยๆได้อพี่น้องนี่ เราเฮ็ดตัวนี้ก็ขายดีนำ แล้วก็แสบนำได้ เออแค่แน่อยู่ดอก เอ้ย เจ้าของมาจากทางผุนได้ ยายสุเพียนย่างไปเห็นเฉย นี่อันนี้ของหน่วยพี่น้อง เออพี่น้อง ย่างงามเลยนี่ อุ้ย เอ้า ทำไมออก จะสี่ดอกห้าดอก ยาย นี่ เขาแถวกันเลี้ยงแหลบแสบอยู่ เอ้าถ่ายรูปไว้เนี่ย
จุ่มเดียวกันนั่นนะ
หนึ่งสอง เป็นจุ่มเลยอ่ะ จุ่มเจริญศิลป์ นี่ ไม่ได้โจมขึ้นมาเด้อพี่น้อง ตัดเลย นี่ค่ะ นี่กับแม่นเนี่ย นี่ นี่ ดอกนี้เป็นหยังนี่คือมานอนอยู่นี่ เป็นหยังล่ะ งามแห้งพี่น้อง ป๊าด ยังสวยอยู่เลยค่ะ ผุนดอกหนึงค่ะไปเอา ดอกนี้ก่อนค่ะก่อนที่ยายสุเพียนสิมา <laughs> ป๊าดดอกนี้นะ โอ้ยังงามอยู่เลย พี่น้อง จะให้เบิ่งหยังพี่น้องเบิ่ง ใต้ต้นนี่ อีพอ เอาเก็บ นี่ ดอกนึง นี่ เบิดติโถ เป็นรุ่นนี้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ตัดขาก่อน หนอนกิน พี่น้อง หน่วยมาย่ามเฮ็ดที่ปิดไว้เมื่อวานเด้อค่ะ สภาพยังอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> ยังอยู่ <laughs> ไปกลับบ้าน นี่อีกไข่หนึ่งพี่น้อง ฮะ อีหลีนะยาย ไผวะ อีหนุ่ยคือแนมบ่เห็นวะ โอ้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง แต่นะแต่ โอ้ หลวงพ่อเรามานั่งยังอยู่นี่ เอาสาธุ ไป ไปเงื่อนไปอีหนุ่ย งามแท้ ยายเราบอกอีหยังวะ ฮะ
แต่ปี หลายปีมาแล้วล่ะ
อิหยัง เออพี่น้อง ไข่เป็ด อู้ ป๊อดไข่บักไง กำมือได้เลย อีพอ เห็ดเผิ่งอีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สองดอกพี่น้อง ของแข็ง ต้นเขา ดอกยางไงพี่น้อง เอ้ยยายสุเพียนได้เก็บดอกไง
นี่
เอ้ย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 นั่นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
นี่
เดี๋ยวเด้อตั้งรักไหมก่อนบายไข่อีกแล้วพี่น้อง ยาย เสียงเขาถบเป็นยังยาย
ประมาณเฮือน
เขาหมางเฮือนนะ
มันเฮือนของ
ไผหมางวะ เท่าที่เขาพอเมื่อวานนะ เท่าที่เรามาหยาดให้ปัวข้าวนะ เฮ้ยพี่น้อง บอกว่า จัดเปิดมันขี่ พี่เลี้ยงไล่มาบอกเลยค่ะว่าจัดเปิดขี่ ต้องออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้อง โอ๊ยตาย ผลงานมื้อนี้ถือว่าโอเคค่ะพี่น้อง ได้เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว เผิ่งไต้ไก่ เผิ่งข้าวจี่ โอเคเลย
เป็นโง่ๆมันเฮ็ดเพิ่งอันนี้
โอ้ ยายเราเอากระตาเรามาให้เบิ่ง กระตายายเป็นกระตาสมุนไพรเด้อค่ะ สิมีพืชสมุนไพรอยู่ในนั้นเยอะแยะ เห็ดเผิ่ง ไปค่ะ ไปหาพ่อใหญ่จัดเปิดกันอยู่เฮือนกันเลยค่ะพี่น้อง อะไรลูก โอ้ นี่ไงของแม่
ว้ายเอาดอกบางอย่างงามนู่นๆๆ
เอาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าให้แม่ ใส่ตะกร้าให้แม่เร็ว เอา ไป ผลงานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็เห็ดรวมละค่ะ ระโงก เห็ดเพาะ ไปเคลียร์ตอนแหลกๆเด้อค่ะ โอ้ ยังวันตอม แล้วก็นี่ไตไก่ค่ะ ยังมาทันล่างก็มีนะคะ คลิปนี้ก็จะจบลงซ้ำนี่ละค่ะ พอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ คอมเมนต์คุยกัน กดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะกะหันหน้ามาเป็นหยัง หัวรออยู่ เอาดู หันหน้ามาดู โอ้ยมันย้อนแสงภาพมันดำ มาทางนี้สิถ้างั้น จะร้องเพลงอะไร โอ้ทำไมรถเยอะแยะเลย แบดบอยหรือเปล่าเราอะ นี่ละค่ะเพราะเนี่ยจัดเปิด แล้วก็เล่นของเรางอมๆแง้มๆจังสิล่ะค่ะ
เป็นไงนะ
โอ้ยมีมอไซค์ด้วย บนรถเก๋งเนี่ย โอ้ยแม่ก็เล่นรถนำบ่เป็นเว้ย